สวัสดีครับ กลับมาพบกับการเจาะลึกข้อมูลการลงทุนที่เรานำข้อมูลมาวิเคราะห์กันแบบเข้มข้นอีกครั้งนะครับ สัปดาห์นี้โอ้โห คงไม่มีอะไรน่าสนใจไปกว่าราคาทองคำแล้วล่ะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ต้องบอกว่าทะยานขึ้นร้อนแรงมากจริง
ใช่ค่ะ วิ่งแรงมาก
ๆ ทะลุแนว สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ไปยืนได้แข็งแกร่งเลย แถมยังทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบหลายสัปดาห์ด้วยนะครับ
ค่ะ ไปถึงเกือบ สามพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ดอลลาร์เลยนะคะ
ครับผมอยากรู้เลยครับว่าเอ่ออะไรเป็นเชื้อเพลิงหลักๆ ให้ทองคำพุ่งแรงได้ขนาดนี้ครับ
ค่ะ การปรับตัวขึ้นรอบนี้ต้องบอกว่ามีปัจจัยหนุนต่อเนื่องมาเลยนะคะ หลักๆก็มาจากความคาดหวังของตลาดที่ค่อนข้างจะมั่นใจแล้วล่ะค่ะว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยน่าจะลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ค่ะ
อ๋อ คือตลาดมองไปถึงเดือนหน้าแล้ว
ใช่ค่ะ พอมีความคาดหวังเรื่องดอกเบี้ยขาลงเนี่ยมันก็ไปช่วยลดต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือทองคำเพราะทองมันไม่มีผลตอบแทนในตัวเองใช่ไหมคะ พอต้นทุนลดลงทองก็เลยดูน่าสนใจขึ้น
ครับ
แล้วก็ประกอบกับมีข่าวเข้ามาเสริมพอดีเลยค่ะ ในช่วงสัปดาห์ที่แล้ว เกี่ยวกับความพยายามแทรกแซงความเป็นอิสระของเฟด
อ๋อ ที่เป็นข่าวเรื่องการสั่งปลดกรรมการเฟดคุณลิซ่าคุกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ กรณีนั้นเลย ถึงแม้ว่าเรื่องนี้มันจะยังอยู่ในกระบวนการทางกฎหมายนะคะ แต่พอมีข่าวนี้ออกมา ตลาดก็ยิ่งตีความไปอีกค่ะว่า อาจจะมีแรงกดดันให้เฟดต้องลดดอกเบี้ยมากขึ้นไปอีก
น่าสนใจครับ แปลว่าตลาดนี้มองข้ามช็อตไปถึงการลดดอกเบี้ยเดือนกันยาแล้วจริง ๆ งั้นถ้าเราถอยมาดูภาพใหญ่ ๆ กันหน่อย ปัจจัยมหภาคอะไรบ้างครับ ที่กำลังส่งผลกับทองคำแบบมีนัยสำคัญเลยในตอนนี้
ค่ะ ปัจจัยหลักที่ขับเคลื่อนตลาดตอนนี้ก็ยังคงหนีไม่พ้นเรื่องนโยบายการเงินของเฟดนี่แหละค่ะ ถ้าเราไปดูเครื่องมืออย่างตัว Fed Watch ทู นะคะ ที่เขาใช้วัดความน่าจะเป็นของการปรับดอกเบี้ย จะเห็นเลยว่าตลาดให้น้ำหนักสูงมาก ประมาณ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
โห แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์นี่สูงมาก ๆ เลยนะครับ เหมือนตลาดค่อนข้างจะฟันธงไปแล้วหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ค่ะ สูงมากจริงๆค่ะว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กันยายนนี้ แล้วตัวเลขเงินเฟ้อ พี ซี อี ล่าสุดที่เพิ่งประกาศออกมาก็ไม่ได้ออกมาสูงเกินกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะคะ มันก็เลยยิ่งตอกย้ำมุมมองที่ว่าเออเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยได้
ครับผม
ทำให้ตอนนี้ตลาดเริ่มมองไปไกลกว่านั้นอีกนิดนึงแล้วค่ะว่าภายในสิ้นปีนี้เนี่ยเราอาจจะได้เห็นเฟดลดดอกเบี้ยสัก หนึ่งถึงสอง ครั้ง
หนึ่งถึงสอง ครั้งเลย
ค่ะ คือครั้งแรกเดือนกันยายน แล้วก็อาจจะมีครั้งในเดือนตุลาคม ส่วนเดือนธันวาเอ่อโอกาสยังดูไม่มากเท่าไหร่ค่ะ
แต่เหมือนผมเคยได้ยินข่าวว่าทางฝั่งการเมืองโดยเฉพาะคุณทรัมป์เหมือนจะอยากให้ลดแรงกว่านั้น
มีกระแสข่าวแบบนั้นจริงค่ะว่าทางทรัมป์อาจจะอยากเห็นลดถึง ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลย แต่ถ้าดูจากเครื่องมือชี้วัดความน่าจะเป็นของตลาดตอนนี้นะคะ โอกาสที่เฟดจะลดแรงขนาดนั้นในเดือนกันยายนเนี่ยยังเป็นศูนย์อยู่เลยค่ะ
อ๋อ ครับ
แต่มีประเด็นที่สำคัญมากๆ แล้วก็ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเลยนะคะ คือด้วยความที่ตลาดคาดหวังการลดดอกเบี้ยไปสูงมากแล้วถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ถ้าถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมา สมมุติเฟดตัดสินใจไม่ลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายน
ครับ
ผลกระทบเชิงลบต่อราคาทองคำอาจจะรุนแรงมากเลยค่ะ
อือฮึเพราะมันเหมือนกับว่าความคาดหวังที่ตลาดรับรู้ไปหมดแล้ว มันพังทลายลงมาเลย
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนรับข่าวดีไปเยอะ ถ้าผิดหวังนี่อาจจะเทขายกันหนักได้
อืม
แล้วปัจจัยเรื่องค่าเงินดอลลาร์ล่ะคะ กับผลตอบแทนพันธบัตรมีผลต่อทองแค่ไหน
ครับ ตอนนี้ถ้าดูค่าเงินดอลลาร์ทิศทางก็อ่อนค่าลงค่อนข้างชัดเจนนะครับ ตัวดัชนีดอลลาร์หรือ ดี เอ็กซ์ วาย ที่ใช้วัดค่าเงินดอลลาร์เทียบกับสกุลเงินหลักอื่นๆเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่แถวๆ เก้าสิบเจ็ดจุดแปดหก ซึ่งมันเป็นการหลุดแนวรับสำคัญที่เป็นเส้นค่าเฉลี่ยลงมาทำให้ตอนนี้เส้นค่าเฉลี่ยนั้นกลับกลายเป็นแนวต้านไปแล้วที่ประมาณ เก้าสิบแปดจุดสองศูนย์
ค่ะ การอ่อนค่าของดอลลาร์เนี่ยมีผลบวกกับทองคำโดยตรงเลยค่ะ เพราะว่ามันทำให้ทองคำมีราคาถูกลงสำหรับคนที่ถือเงินสกุลอื่น แล้วก็ยังเพิ่มความน่าสนใจในฐานะเป็นสินทรัพย์ที่ใช้เก็บรักษามูลค่าด้วยค่ะ
แล้วอะไรเป็นสาเหตุหลักๆ ครับ ที่ทำให้ดอลลาร์ดูอ่อนค่าลงในช่วงนี้
ปัจจัยกดดันหลักๆ ก็มาจากปัญหาภายในของสหรัฐเองเลยค่ะ ทั้งเรื่องหนี้สาธารณะที่พุ่งสูงมากๆ ระดับ สามสิบเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์
โอ้โห เยอะมาก
ใช่ค่ะ เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ไปแล้วด้วย ตัวเลขระดับนี้มันก็ทำให้นักลงทุนกังวลเรื่องสถานการณ์คลังในระยะยาว นอกจากนี้การที่สหรัฐเคยถูกปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือลงก่อนหน้านี้ ก็ยังเป็นปัจจัยที่เอ่อคอยกดดันค่าเงินดอลลาร์อยู่เรื่อยๆนะคะ พอดอลลาร์อ่อนค่ามันก็มักจะส่งผลดีต่อราคาทองคำค่ะ
ครับ นอกจากเรื่องเฟดกับดอลลาร์อ่อนค่าแล้ว ยังมีปัจจัยสนับสนุนอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่ทำให้ภาพรวมของทองคำยังดูดีอยู่
ยังมีอีกหลายปัจจัยเลยค่ะที่ช่วยหนุนอยู่ ปัจจัยแรกก็คือเรื่องของความต้องการตามฤดูกาลหรือที่เรียกว่า seasonal demand นะคะ โดยปกติแล้วสถิติย้อนหลังมักจะชี้ว่าช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายนเนี่ยเป็นช่วงที่ราคาทองคำมักจะปรับตัวขึ้นได้ดี ซึ่งมันก็สอดคล้องกับสถานการณ์ตอนนี้พอดีเลยค่ะ
อ๋อ เป็นช่วงพีคของเขา
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ปัจจัยต่อมาคือการเข้าซื้อทองคำอย่างต่อเนื่องของธนาคารกลางทั่วโลก โดยเฉพาะธนาคารกลางจีน ที่ข้อมูลล่าสุดในเดือนกรกฎาคมก็ยังเห็นซื้อเพิ่มอย่างต่อเนื่องเลย
จีนยังซื้อตลอด
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีแนวโน้มด้วยนะคะว่า ธนาคารกลางในประเทศอื่น ๆ อาจจะต้องทยอยซื้อทองคำเพิ่มขึ้นด้วย โดยเฉพาะประเทศที่อาจจะได้รับผลกระทบจากแรงกดดันทางการค้า อย่างการตั้งกำแพงภาษี เช่น กรณีล่าสุดที่อินเดียโดนภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
สถานการณ์แบบนี้อาจจะกระตุ้นให้ธนาคารกลางเขาหันมาเพิ่มสัดส่วนทองคำสำรอง เพื่อเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย แล้วก็กระจายความเสี่ยงออกจากดอลลาร์ค่ะ
เข้าใจครับ
ถึงแม้ช่วงนี้ข่าวอาจจะดูเงียบ ๆ ไปบ้าง แต่ก็ยังเป็นความเสี่ยงที่ตลาดได้มองข้ามไปซะทีเดียวนะคะ
อืม ครับ
แล้วถ้ามองภาพรวมผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบห้า มานี่ ต้องบอกว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ทำผลงานได้โดดเด่นมากเลยนะคะ ราคาทองคำในตลาดโลกนี่บวกขึ้นมาแล้วประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์เยอะนะครับ
ค่ะ ส่วนราคาทองคำในบ้านเราทองไทย ก็บวกมาราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนระดับนี้ก็ทำให้สถาบันการเงินใหญ่ ๆ หลายแห่ง เขาก็ยังคงมีมุมมองที่เป็นบวกต่อแนวโน้มราคาทองในระยะกลางถึงยาว ให้เป้าหมายราคากันค่อนข้างสูงเลย อย่าง Bank of America มองไปถึง สี่พัน ดอลลาร์
โอ้โห สี่พัน
ค่ะ Goldman Sachs มอง สามพันเจ็ดร้อย ส่วน Citi กับ ยู บี เอส มองแถวแถว สามพันห้าร้อย ดอลลาร์ ซึ่งมุมมองเหล่านี้ก็สะท้อนความเชื่อมั่นในปัจจัยพื้นฐาน โดยเฉพาะเรื่องแนวโน้มดอกเบี้ยต่ำ แล้วก็ปัญหาหนี้สินต่างๆ นี่แหละค่ะ
ฟังดูแล้วปัจจัยบวกนี้ค่อนข้างจะหนุนนำเยอะเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยเราลองมาเจาะลึกกันที่สัปดาห์หน้ากันบ้างดีกว่าครับ หนึ่งถึงห้า กันยายน ทั้งในมุมมองทางเทคนิค กลยุทธ์ แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสำคัญที่กำลังจะออกมา มีอะไรที่ต้องจับตาเป็นพิเศษบ้างครับ
ค่ะ ถ้ามาดูในเชิงเทคนิคกันก่อนนะคะ เริ่มจากภาพใหญ่ๆ ในรายสัปดาห์หรือรายเดือนก่อน แนวโน้มหลักยังไงก็ยังเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ กราฟราคายังคงเคลื่อนไหวอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่สำคัญสำคัญทั้ง ห้าสิบ หนึ่งร้อย แล้วก็ สองร้อย วัน แล้วก็ยังอยู่เหนือกลุ่มเมฆอิชิโมกุด้วย ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ช่วยบอกแนวโน้มและแนวรับแนวต้าน ก็ยังให้สัญญาณเป็นบวกอยู่ค่ะ แม้ว่าพวกเครื่องมือวัดโมเมนตัมอย่าง อาร์ เอส ไอ หรือ เอ็ม เอ ซี ดี จะยังดูเหมือนอยู่ในช่วงสะสมกำลัง แต่ภาพรวมก็ยังถือว่าแข็งแกร่งนะคะ
ครับ
ส่วนแนวต้านสำคัญจะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ สามพันห้าร้อย แล้วก็เป้าหมายถัดไปที่ สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ ตราบใดที่ราคายังสามารถยืนเหนือระดับ สามพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ได้อย่างมั่นคงนะคะ ก็ยังถือว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้าน สามพันห้าร้อย ดอลลาร์ ได้ภายในสิ้นปีนี้ แล้วภาพรวมขาขึ้นในระยะยาว ก็จะยังไม่เสียไปตราบใดที่ราคายังไม่หลุดต่ำกว่าระดับ สามพัน ดอลลาร์ ลงมาค่ะ
แล้วถ้ามองในกรอบเวลาที่สั้นลงมาหน่อยล่ะครับสำหรับการเคลื่อนไหวในสัปดาห์หน้าเลย ภาพทางเทคนิคเป็นยังไงบ้างครับ
ในภาพระยะสั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกราฟรายวันหรือราย สี่ ชั่วโมง แนวโน้มก็ยังคงเป็นขาขึ้นเหมือนกันค่ะ ราคายังยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย แล้วก็กลุ่มเมฆที่บ่งชี้ภาวะขาขึ้น แต่มีจุดที่ต้องเริ่มระมัดระวังนิดนึง คือสัญญาณจากเครื่องมือวัดความแกว่งอย่าง อาร์ เอส ไอ มันเริ่มขยับเข้าใกล้ระดับ เจ็ดสิบ ซึ่งทางเทคนิคเขาถือว่าเป็นโซน overbought หรือภาวะซื้อมากเกินไป
อ๋อ ซื้อมากไปแล้ว
ใช่ค่ะ อาจจะเปรียบเทียบได้เหมือนกับหนังยางที่ถูกดึงจนค่อนข้างตึงแล้ว ซึ่งอาจจะทำให้มีแรงขายทำกำไรสลับออกมาได้ หรือราคาอาจจะต้องพักตัวลงมาบ้าง เพื่อลดความร้อนแรงลงค่ะ
ครับผม
ดังนั้นกลยุทธ์หลักสำหรับสัปดาห์หน้า จึงยังคงเน้นไปที่การย่อซื้อหรือ buy on dip นะคะ คือรอจังหวะที่ราคามันย่อตัวหรือพักตัวลงมา แล้วค่อยหาจังหวะเข้าซื้อ
รอจังหวะย่อ
ใช่ค่ะ จุดที่น่าสนใจในการรอเข้าซื้อก็คือบริเวณแนวรับสำคัญสำคัญ อาจจะมองที่แนวรับย่อยบริเวณ สามพันสี่ร้อย หรือ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ หรือถ้าจะเอาแนวรับที่แข็งแกร่งขึ้นมาหน่อยก็คือแถวแถวๆเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย วัน ซึ่งปัจจุบันอยู่ใกล้เคียงกับระดับ สามพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์พอดีค่ะ
ครับ
ส่วนจุดที่ควรพิจารณาหยุดการเข้าซื้อหรือ stop loss ถ้าหากราคามันไม่เป็นไปตามที่เราคาดไว้นะคะ ก็คือหากราคาหลุดต่ำกว่า สามพันสามร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ลงไปค่ะ
พอจะสรุปเป็นกรอบราคาสำคัญสำคัญสำหรับสัปดาห์หน้า ให้ชัดๆอีกทีได้ไหมครับว่า แนวรับตรงไหนที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ แล้วแนวต้านไหนที่ต้องจับตา
ได้ค่ะสำหรับกรอบราคาทองคำโลกในสัปดาห์หน้านะคะ แนวรับที่น่าจับตาคือ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ และแนวรับสำคัญที่สุดที่ไม่ควรหลุดเลย คือ สามพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ
สามสามห้าศูนย์ นี่สำคัญมาก
สำคัญมากค่ะ เพราะถ้าหลุดระดับนี้อาจจะหมายถึงการพักฐานที่ลึกลงไปถึงแถว สามพันสามร้อย ดอลลาร์ได้เลย ส่วนด้านบน แนวต้านแรก ๆ จะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสิบ สามพันสี่ร้อยสามสิบ ดอลลาร์ และแนวต้านสำคัญที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเลยคือ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ
ครับ
ถ้าหากราคาสามารถทะลุแล้วก็ยืนเหนือระดับนี้ไปได้อย่างแข็งแกร่งนะคะ ก็จะถือเป็นการเปิดทางขึ้นไป สู่เป้าหมายถัดไปที่ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์ได้ค่ะ สรุปง่ายๆ คือ สามสามห้าศูนย์ คือด่านสำคัญด้านล่าง ส่วน สามสี่ห้าศูนย์ คือประตูสู่ด่านถัดไปด้านบนค่ะ
ชัดเจนมากครับ ขอบคุณครับ และสำหรับราคาทองคำในบ้านเราล่ะครับ ทองไทยมีมุมมองอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ราคาทองไทยณวันที่บันทึกข้อมูลนะคะ สามสิบ สค อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสองพันหกร้อย บาทต่อบาททองคำ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับโซนแนวต้านแล้วเหมือนกัน ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะได้รับแรงกดดันจากค่าเงินบาทที่กลับมาแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยด้วยค่ะ
อ๋อ บาทแข็งก็กดดันทองไทย
ใช่ค่ะ สำหรับแนวรับสำคัญของทองไทยนะคะ จะอยู่ที่บริเวณ ห้าหมื่นสองพันสามร้อย ถึง ห้าหมื่นสองพัน บาท แล้วก็ถัดไปคือ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ส่วนแนวต้าน ถ้าหากราคาทองคำในตลาดโลกสามารถปรับตัวขึ้นไปถึงระดับ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์ได้นะคะ คาดว่าราคาทองไทยก็น่าจะขยับขึ้นไปทดสอบบริเวณ ห้าหมื่นสามพัน ถึง ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาทได้ค่ะ
อืม ครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ตัวเลขนี้ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้หากค่าเงินบาทมีการเคลื่อนไหวที่ผันผวนมากขึ้นจากปัจจัยภายในประเทศ อย่างเช่นสถานการณ์ทางการเมืองค่ะ
ครับผม ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งเลย คือปฏิทินเศรษฐกิจในสัปดาห์หน้า เห็นว่ามีตัวเลขสำคัญสำคัญของสหรัฐที่จะประกาศออกมาหลายตัวเลย แล้วก็จะเป็นข้อมูลชุดสุดท้ายก่อนการประชุมเฟดด้วย มีตัวไหนที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษ หรือต้องจับตาดูมากๆบ้างครับ
ใช่ค่ะ สัปดาห์หน้าถือว่ามีความสำคัญมากจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศออกมาเนี่ย จะเป็นข้อมูลชุดสุดท้ายเลยที่คณะกรรมการเฟดจะนำไปใช้ประกอบการตัดสินใจเรื่องอัตราดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นตลาดจะจับตาดูอย่างใกล้ชิดมากๆค่ะ
ต้องดูทุกตัวเลยไหมครับเนี่ย
ก็จริงๆสำคัญหลายตัวเลยค่ะ ถ้าไล่เรียงตามวันนะคะ เริ่มจากวันอังคารที่ สอง กันยายน จะมีตัวเลขสำคัญคือ ISM Manufacturing PMI ซึ่งเป็นดัชนีวัดภาคการผลิต เวลาประมาณทุ่มครึ่งบ้านเราค่ะ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น วันพุธที่ สาม ก็จะมีสุนทรพจน์ของสมาชิกเฟดในช่วงค่ำๆหน่อย แล้วก็มีตัวเลข JOLTS Job Openings หรือจำนวนตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัคร ซึ่งมันสะท้อนความตึงตัวของตลาดแรงงาน ตอนประมาณ สาม ทุ่มค่ะ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
ครับ
พอมาวันพฤหัสบดีที่ สี่ อันนี้มีหลายตัวเลยค่ะ เริ่มจาก สิบเก้านาฬิกาสิบห้า นาทีมี ADP Non-Farm Employment Change หรือตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชน ซึ่งมักจะใช้คาดการณ์ตัวเลข NFP ที่จะออกวันศุกร์ได้ระดับหนึ่ง จากนั้น สาม ทุ่ม ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา มีทั้งตัวเลขดุลการค้า แล้วก็ ISM Services PMI หรือดัชนีภาคบริการ ซึ่งอันนี้ก็สำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ต่อเศรษฐกิจสหรัฐ แล้วช่วงดึกๆ ห้า ทุ่ม ยี่สิบสาม นาฬิกาก็มีสุนทรพจน์ของสมาชิกเฟดอีกครั้งค่ะ
โอ้โหพฤหัสนี่แน่นเลย
แน่นมากค่ะ แต่ว่าไฮไลท์สำคัญที่สุดของสัปดาห์ที่ตลาดรอคอยจริง ๆ จะอยู่ในคืนวันศุกร์ที่ ห้า กันยายน นั่นคือตัวเลข Non-Farm Payrolls NFP หรือการจ้างงานนอกภาคเกษตร และ Unemployment Rate หรืออัตราการว่างงานค่ะ
NFP วันศุกร์นี่เอง ตัวสำคัญสุด
ใช่ค่ะ ตัวเลขชุดนี้ถือว่ามีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของเฟดมากที่สุดชุดหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับคาดการณ์เบื้องต้นของ NFP ตอนนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน ตำแหน่ง ซึ่งก็ใกล้เคียงกับตัวเลขครั้งก่อน แล้วก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะคะ ก็สะท้อนว่าตลาดแรงงานอาจจะเริ่มชะลอตัวลงบ้างค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วเป็นสัปดาห์ที่ข้อมูลเศรษฐกิจนี้แน่นเอียดจริง ๆ นะครับ แล้วในฐานะนักลงทุนเราควรจะวางกลยุทธ์รับมือกับข้อมูลที่จะทยอยออกมาเหล่านี้ยังไงดีครับ มีคำแนะนำไหมครับ
ค่ะ เนื่องจากภาพรวมตอนนี้มันยังค่อนข้างเป็นบวกจากความคาดหวังเรื่องลดดอกเบี้ยนะคะ แต่เราก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นจากตัวเลขเศรษฐกิจด้วย กลยุทธ์หลักๆ อาจจะต้องปรับไปตามสถานการณ์ของข้อมูลที่ประกาศออกมาเลยค่ะ โดยยังคงต้องจับตาโซนราคาสำคัญที่เราคุยกันไปคือแนวรับ สามพันสี่ร้อย ถึง สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า และแนวต้าน สามพันสี่ร้อยสามสิบ ถึง สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะ
ครับ จำโซนนี้ไว้
ค่ะ กรณีแรกถ้าข้อมูลออกมาอ่อนแอกว่าที่คาดการณ์ไม่มาก เช่น ตัวเลขการจ้างงานต่ำกว่าคาดมาก ๆ เลย หรือดัชนีภาคบริการหดตัว แบบนี้จะเป็นปัจจัยบวกต่อทองคำค่ะทำให้มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นต่อได้ แแต่กลยุทธ์ที่ดีคือควรรอให้ราคามันย่อตัวลงมาบ้าง หลังจากที่มันพุ่งขึ้นไปรอบแรก แล้วค่อยหาจังหวะเข้าซื้อนะคะ
อ๋อ อย่าเพิ่งไล่ตามไป
ใช่ค่ะ ไม่ควรไล่ราคาตามขึ้นไปตอนที่ราคากำลังวิ่งแรงๆ เพราะอาจจะมีความเสี่ยงสูงค่ะ
ครับผม
กรณีที่ สอง ถ้าข้อมูลออกมาแบบผสมผสานกัน คือมีทั้งดีและไม่ดี ไม่ได้ชี้ทิศทางชัดเจน คาดว่าราคาทองคำก็น่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบแนวรับแนวต้านเดิมที่เรามองไว้ กลยุทธ์ในกรณีนี้ก็อาจจะเน้นการเทรดในกรอบค่ะ คือเข้าซื้อเมื่อราคาย่อตัวลงมาใกล้แนวรับ แล้วก็ขายทำกำไรเมื่อราคาดีดตัวขึ้นไปใกล้แนวต้าน โดยอาจจะดูทิศทางของค่าเงินดอลลาร์ ดี เอ็กซ์ วาย แล้วก็ผลตอบแทนพันธบัตร yield ประกอบการตัดสินใจด้วยค่ะ
เทรดในกรอบไปก่อน
ใช่ค่ะ ส่วนกรณีที่ สาม ถ้าข้อมูลออกมาแข็งแกร่งกว่าที่คาดการไว้มาก เช่นตัวเลข NFP ออกมาสูงเกินคาดมาก ๆ หรือตัวเลขค่าจ้างเร่งตัวขึ้น แบบนี้อาจจะไปลดทอนความคาดหวังเรื่องการลดดอกเบี้ยของเฟดลง และส่งผลให้ราคาทองคำปรับตัวลดลงได้ค่อนข้างเร็วและแรงค่ะ
อันนี้น่ากลัว
ใช่ค่ะ กลยุทธ์ในกรณีนี้คือต้องอดทนรอค่ะ รอให้เห็นสัญญาณการกลับตัวที่ชัดเจนก่อน อย่าเพิ่งรีบเข้าไปซื้อ เพราะอาจจะเหมือนการไปรับมีดที่กำลังตกลงมา
อย่าเพิ่งรีบรับมีด
ค่ะ ควรรอให้แรงขายเริ่มซาลง หรือเห็นสัญญาณยืนยันจากพฤติกรรมราคา แล้วก็ทิศทางของ ดี เอ็กซ์ วาย กับ Yield ที่เริ่มหยุดปรับตัวขึ้นพร้อมกันก่อน ค่อยพิจารณาค่ะ
รับครับ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนเลย คือการบริหารจัดการความเสี่ยงค่ะ ต้องคอยติดตามทิศทางของค่าเงินดอลลาร์และผลตอบแทนพันธบัตรอย่างใกล้ชิดนะคะ อาจจะพิจารณาลดขนาดสถานะการลงทุนลงก่อนที่ตัวเลขสำคัญสำคัญจะประกาศออกมา เพื่อจำกัดความเสี่ยง ถ้าตลาดมันผันผวนรุนแรง ไม่ควรไล่ราคา แล้วก็อาจจะใช้วิธีแบ่งเงินลงทุนเข้าซื้อเป็นหลาย ๆ ส่วน หรือแบ่งไม้เข้าซื้อเพื่อเฉลี่ยต้นทุนค่ะ
เป็นแนวทางการวางแผนที่ละเอียดและรอบด้านมาก ๆ เลยครับ ช่วยให้เตรียมตัวรับมือกับสัปดาห์หน้าได้ดีขึ้นเยอะเลยครับ
ค่ะ ก็ขอสรุปประเด็นสำคัญที่ควรจับตาสำหรับสัปดาห์หน้าอีกครั้งนะคะ หนึ่ง คือแนวโน้มหลักของทองคำยังคงเป็นขาขึ้นค่ะ โดยได้รับแรงหนุนสำคัญจากความคาดหวังเรื่องการลดอัตราดอกเบี้ยของเฟด สอง คือตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่จะทยอยประกาศออกมาตลอดทั้งสัปดาห์ โดยเฉพาะตัวเลขการจ้างงานหรือ NFP ในวันศุกร์จะมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ ต่อการตัดสินใจของเฟดและทิศทางราคาทองในระยะต่อไป และ สาม คือกรอบราคาทางเทคนิค ที่ต้องจับตาเป็นพิเศษ คือแนวรับสำคัญที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ซึ่งไม่ควรหลุดลงมา และแนวต้านสำคัญที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ที่ต้องผ่านไปให้ได้เพื่อเปิดทางให้ราคาสามารถปรับตัวขึ้นต่อไปได้ค่ะ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกและการวิเคราะห์ที่ครอบคลุมทุกมิติเลยนะครับ วันนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากๆครับ